พ่อ
เป็นร่างทรงหรือเป็นอะไร
ร่างทรงค่ะ
เขามีองค์อะไร
มีปู่ปู่ปู่แก่ค่ะ แล้วก็
พ่อแก่เหรอ
พ่อแก่แล้วก็
พ่อแก่เป็นฤาษีนารายณ์เหรอนารอดเหรอ
ครอบครอบ นอนล่านอนนารอดค่ะ แล้วก็ครอบเสียนให้หนูด้วย
พ่อแล้วเธอเต้นหรือเปล่า
ไม่
เธอไม่เต้น
เปล่าเลย แล้วก็
เขาเป็นหญิงเป็นชาย
ชายค่ะ
เขาเป็นร่างทรงชาย
ค่ะ แล้วก็หนูสักเขาสักน้ำมันเก้ายอดให้หนูด้วย
โอ้โหเธอไปสักมาเก้ายอดด้วย
ค่ะ
เขาเป็นฆราวาสเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาแก่ยัง
ยังหนุ่มอยู่เลยค่ะ ไม่แก่
เหรอ เสียเงินหรือเปล่า เสีย
ค่าครูจำไม่ได้นานแล้วมากพ่อสามสิบปีแล้ว
แล้วลูกศิษย์เขาเยอะป่ะ
เยอะมาก เวลาไหว้ครูครอบเสียนกันนะเยอะมาก
เต้นลำร้องแบบปี๊ดป๊าดอะไรเลยเหรอ
มีมีหมดทุกอย่าง ใช่ใช่พ่อ มีทุกอย่าง
เหรอ
แล้วหนูก็
แล้วตัวเขาเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นร่างของปู่ฤาษีนารอด
ใช่ค่ะ
แล้วมีความศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างเท่าที่เธอสัมผัสมา
เฉยเฉย
เฉย
เฉยๆมาสามสิบปีแล้วพ่อแล้วนี้
แต่เพื่อนมันแต่เพื่อนมันศรัทธาจัด
ใช่พาหนูไป
เพื่อนซี
เพื่อนไปสักอะไรแต่อะไรมาด้วยอ่ะ
สักมาเยอะเหรอแล้วเพื่อนปกติป่ะ
ไม่รู้ว่าหายกันไปหมดแล้วเพื่อน
ไม่
<laughs> สามสิบปีแล้วพ่อ
ไม่ตอนที่เธอคบกับเขาเนี่ยเขาปกติป่ะ
ก็ธรรมดาอย่างหนูนี่แหละค่ะ
แบบมีอาการแบบคลั่งไคล้อะไรบ้าง
แต่วันที่ครอบครัวหนูไปด้วยที่ไปครอบเสียนบางคนก็ดิ้นบางคนก็เต้นบางคนก็คลาน
เขาตัวเขาเต้นมากเหรอ ตัวเขาเต้นป่ะ
ตัวเพื่อนๆออกอาการกันหมด
ทุกคนเลยเหรออ๋อแสดงว่า
คนหนูไม่ออกอาการ
ก็เลยเห็นผลงานว่ามันมีการ
ค่ะใช่
ร้องรำใช่ไหมมีแบบ
มีค่ะมีค่ะ
ถึงเราก็โอ๊ยต้องเจ๋งแน่นอนชัวร์
แล้วเขาสักเก้ายอดกัน เพื่อนบอกสักเลยจะได้คุ้มครอง
กี่ชั่วโมงที่สักอ่ะ
นานอ่ะ ประมาณเป็นชั่วโมงอ่ะ นาน
ไม่เจ็บหรอวะเนี่ยเหล็กไปจิ้มแค่นี้ก็เจ็บจะตายแล้ว
เจ็บค่ะ เจ็บเลือดซิบๆหลังพ่อ หนูก็ทนไง
เป็นชั่วโมง
ใช่
หลังจากสักมาแล้วเป็นไง
ก็เฉยไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วหลังจากนั้นแล้ว เลยไปแล้วให้หนูก็แบบเริ่มเจ็บป่วย
เริ่มเจ็บแล้วเหรอ
สิบปีแล้วว่าปวดเมื่อย แล้วก็คอบ่าไหล่มันจะยึด มันก็ขึ้นสมองนอนก็ไม่หลับ แล้วมันก็จะร้อน
จากนั้นมากี่ปี
จากนั้นมาก็ ที่หนูเป็นนะสิบปี
ไม่หลังจากสักไปแล้วเนี่ย
จากมา
สักแล้วเนี่ยเว้นไปกี่เดือนและกี่ปีเป็น
หนูก็ปล่อยมานานนะประมาณ
ไม่ถือว่าเฮ้ยสมมติเราเราเราสักเนี่ย
ไม่ดีอ่ะ
สักเมษาเนี่ย เฮ้ย กันยามันเป็นห่างมาสี่เดือนห้าเดือนหรือสองเดือนสามเดือนหรือเดือนกว่ามันก็เป็นละ
เป็นปีอ่ะพ่อ
พามาเป็นปีหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยปีละผิดปกติแล้ว
ใช่เป็นปี ใช่แล้วผิดปกติเรื่อยๆเรื่อยๆมันเป็นอะไรมันมันปวดมันเมื่อยนั่งอะไรก็ไม่ได้มันล้าว
หมอว่าไง
ถ้าหนูหาหมอโรงพยาบาลอ่ะ
เอาไปหมอหมอหมอว่าไงล่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเจาะเลือดกันแล้ว
หมอไปสแกนสเกินอะไร
ไม่เป็นไรเป็นแต่ไขมันเส้นเลือดความดัน
มันก็ไม่น่าปวดขนาดนี้ใช่ไหม
แต่ปวดข้างล่างแล้วร้อน
ร้อนด้วยอ๋อมีมีร้อนด้วยเหรอ
ร้อนด้วยพ่อเมื่อคืนก็จุก
กลางคืนเธอไม่ต้องนอนเลยเดี๋ยว
ไม่ได้นอนเลยพ่อกลางวันจะหลับก็ไม่หลับตาแข็ง
แล้วหลังจากนั้นเธอแสดงอาการอะไรบ้างคนในบ้านเธอเห็นอาการพิพิสดารของเธอบ้าง
ไม่หนูก็เขาก็เห็นหนูปวดเมื่อยนะน้องเขาก็เห็นปวดเมื่อยเป็นนู่นเป็นนี่หนักมาก
ไม่ละคืนมาลำหรือเปล่า
ไม่
มีกรีดการ์ดอะไรป่ะไม่มี
หนูก็ทายาจนคอไหม้หมดแล้วเนี่ย มันหนักเหมือนใครกดกดไว้อะ
ตอนนี้เธอรู้สึกวูบวาบไหมยัง
มันมีความรู้สึกเหมือนขนลุก
รู้สึกอะไรนะ
มันมีความรู้สึก
มันขนลุก
ขนลุก อยากจะแสดงอาการอะไรป่ะ
<laughs> ยังไม่รู้เลยพ่อ
ไม่เราก็ต้องถามตัวเองก่อนเดี๋ยวเฮ้ยตอนนี้มันใจมันสั่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมัน
ไม่ กลางคืนร้อนแบบเหมือนไฟเผาตัวแล้วก็หนักบา
ทุกคืนเลยใช่ไหม
ค่ะทุกวันเป็นมาจะสิบปีแล้วเนี่ย
สิบปีเธอก็ทนมาทุกวัน
ทนหนูไปทั่วหมดเลยหาอาจารย์ขุนกวีก็ไปหมอปลาหนูก็ไป
ไปอะไรมาหมดแล้ว
ไปทั่วหมดไม่หาย ไม่หายแล้วหนูมาเจอใน ยูทูบ ของหลวงพ่อ ได้ประมาณอาทิตย์ได้มั้งที่เราเจอกัน
เอาที่เดียวเองเหรอ
หนูเปิดเจอแล้วหนูก็เริ่มหาหลวงพ่อเนี่ย
ตัดสินใจกันมา
ตัดสินใจมา เพราะหนูบอกไม่ไหวแล้วมันทนไม่ได้แล้วร่างมันจะแย่แล้วอ่ะมันป่วย มันเจ็บ แล้วพอปวดมากๆหนูก็ไปนี่
เสาร์หน้า
ไปนั่งอะไรนะ ที่เขา สวดพานยักษ์อ่ะ
ยิ่งหนักใหญ่เลยเด็
สองครั้ง
ก็ยิ่งหนักเลยเลยเด็
ไม่ไหวไม่หายยิ่งปวดใหญ่เลย
ยิ่งปวดใหญ่ สุดแล้วทั้งทางวิทยาศาสตร์บ้างทางพระบ้างทางหมอบ้างอะไรก็
ทั่วไปหมดหลวงพ่อหนูไปทั่วที่ไหนบอกนี่ดีนั่นดีราชบุรีดีนี่ก็ดีขุนกวีก็ดีหนูไปหมด
ตลอดมาหมดแล้ว
ไปหมดแล้วรอเป็นวันเป็นคืนหนูก็รอคนเนี่ยสองสามร้อยคนนะจับคิวได้คนที่สองร้อยสิบแปด
เหรอก็นั่งรอนอนรอ
นั่งรอนอนรออยู่ตรงนั้นน่ะ
เอาเอาน้ำมันต์มาขวดหนึ่งดิ
มันทนไม่ได้มันปวดร้าวไปหมดหลวงพ่อแล้วก็มันออกอาการร้อน
ยี่เธอเบื่อเธอเอาเอาอะไรจิ้มเธอเธอดิ้นนี่เธอจะว่าไง
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะหลวงพ่อ
เธอจะโอเคไหมถ้าเธอดิ้นน่ะ
ถ้าดิ้นก็หลวงพ่อก็จัดการให้หนู มันจะได้หลุดออกไปให้หมดแล้วหนูแท้งลูกคนหนึ่งลืม
อ๋อเธอมีแท้งเด็กคนหนึ่งใช่ไหม
แท้งเด็กคนหนึ่งสี่เดือนแล้วอ่ะ
สี่เดือน
เหรอ
ค่ะ
แท้งสี่เดือนโอ้
ถ้าถ้าอยู่ตอนนี้ลูกก็อายุยี่สิบกว่า
แท้งสี่วันแล้ว
ค่ะ ลืมบอกหลวงพ่อว่าแท้งลูกด้วย ค่ะ
สิบเดือนสิบห้าวันนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสัมพุทธัสสะ อิมังสัจจังสังมิติมังสัจจามิตติอิมังสัจจามิ บุญกุศลใดๆที่เขาบำเพ็ญมาทุก ได้สร้างมาทุกภพทุกชาติบารมีได้สะสมได้สะสมมันเจอ การประพฤติปฏิบัติอยู่เป็นมาทุกชาติ ขอให้มารวมเป็นพลังยิ่งใหญ่พลังศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าขอให้น้ำน้ำมนต์น้ำน้ำศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเหลือสัตว์อันตรายดวงวิญญาณให้พ้นจากทุกข์อันตราย ขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าทุกองค์ทุกองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกองค์พระธรรมเจ้า พระมหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพเจ้า ผู้ที่มาฟังเทศน์โลกงคนกุศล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  หลวงพ่อเดิมจะโปรดเมตตาด้วยเถิด หลวงพ่อเดิม อรังสุขโตพุทธสาโลหลวงพ่อเดิมยังคงเจงจะสมันตุมโหยิจักขะสังเจนธัมเวสวนันตังวุธังยมังสานาวุธังอรกะสังวุธังญาสาธังอรกะสังธัง ยมังสานาวุธังอรกะสังสุสังนังปัญจสานังปัญจมุทังปัจจุบันตุนังตุนังยัน อิตังเอเจเอสังสิสาหิ อิตบังสังสิสมุนไดติโพธิมุนโตอิติปิโสตุยังยตุโพธิโต อิทังสิเนกมปัญญาวิยขันติสัจจะอธิฐานะอุเบกขายุตโย นุตติชีวิโสเวทากุมภาสุตังมาลาเจนะอุดังตุลังจุปานภานเนมลาเจนะจาติโจติตังอิทังสินติจิตโต นะโมภะคะวะเตปะสัจจกุรุยะปะภะระเจยตถาคตยระเตตัมมุจอุเปเจยเปจมุตังหายะทิมุหะนะยะสมุนตะโตติมาตัมมนะเสนังจุมันเอวังหินะคือพุทธังปันตะกันยะโลมุตายะ ทิมาสังกูปังกันจุปันทิมันสังกูปันทิมันสังกูปังอาสังสุรุปะสังสุรุปสังสุรุปะ นะโมพุทธายะภูนะมะอุปมานะโมพุทธะภะคะวะนะมะนะกะนะมุสมาสุนะมิโสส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 ะ อิติ อิติปิโส อิติปิโสวิเศษวิเศษติมามินังตังโสอิโตระ
พูดมาเลย
สาธุวิญญาณใดๆที่อยู่ในร่างนี้ที่ถูกมัดทุกอะไรขอให้มาลายหายไปให้หลุดให้สิ้นแสดงตัวแสดงตัวในเรื่องทุกเรื่องเรื่องเรื่อง อันนะโมสามจบดื่มไป จับไว้ด้วย
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดื่มไปเลยไปครึ่งขวดแล้วไปนั่งพิงเสาก่อนแล้วกันถ้าอยากจะอ้วกเดี๋ยวค่อยอ้วก
แล้วเอาน้ำมันไปด้วยขาปิดนี่
รู้สึกยังไง
ยังหลวงพ่อ
ฮะ
ยัง
แต่มันปวดข้างหลังหนูหมดแล้ว
แล้วรู้สึกยังไงกินเข้าไปเนี่ย
มันร้าวข้างหลังปวด
เริ่มล้าวขึ้นเพิ่มเพิ่มเมื่อขึ้นนั่งกินให้หมดเลยแล้วมานั่งพิงเสานู่นน่ะ
กินให้หมด
ครับ
อ่ามีอะไรลูก
เชิญครับ
มาด้วยกัน
เราไปด้วยกันนะ
น้องสาวค่ะ
ว่ามา
เราจะดูกัน
หนูแท้งสองท้องค่ะพ่อ
แท้ง
ค่ะตอนพ่ออะไร
ก็ไม่มีปัญหา
ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้เลยครับหลวงพ่อ แท้งกี่คน
ก็ไม่ต้องทำอยู่แล้วเด็กเขาก็ไม่ให้เธอทำอยู่แล้วมา มาสื่อแล้วก็มาแก้ให้เขา
ค่ะ
ก็แก้นี้ก็ชีวิตก็จบแล้วไม่มีปัญหาอะไร นานนี่ยัง
อ่าแล้วค่ะ
นานแล้ว ทุกอย่างไม่ดีหมดเลย
ค่ะพี่ดี
เออก็นั่นแหละเขาก็อยากจะไปเกิดแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวก็ทำให้เขาไป แล้วทุกอย่างก็จะก็จะเคลียร์ไปเตรียมเวลาไว้สามสิบวัน รู้ตัวเลยใช่ไหมสองคน
ลูกค่ะ
สองคนก็แบบนั้นแหละเดือนหนึ่งตามนี้
ดูแล้วสิบห้าสิบห้าสามสิบ
ค่ะ
อยู่แถวนี้เองไม่ใช่เหรอ
ค่ะไซน้อยค่ะ
ไอ้น้อยก็เตรียมตัวได้เลย
ใจน้อย
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเด็กแน่นอน
ค่ะพรุ่งนี้หนูมาค่ะ
พรุ่งนี้มา
เออ
พรุ่งนี้ค่ะ
โอ้
พรุ่งนี้วันเออพรุ่งนี้สื่อได้มาอย่าอย่าเลยแปดโมงอ่ะ
พรุ่งนี้ก็วันเสาร์
ค่ะ
อันนี้นะ
สังฆทานสองคิว
สาธุ
ครับ อาเชิญจ้า
เอามา เพิ่มขึ้นนะป่ะ
มันก็หนัก
หนักเพิ่มขึ้น
อ่าตรงนี้ปวดมาก
หนักแบบรุนแรง
มันปวด
ปวดเลยถึงขั้นทรมานยัง
ยังก็
ผิดปกติแล้วใช่ไหมปวดแบบผิดปกติ
มันเมื่อยไปหมดเมื่อย
ตอนนี้ผิดแบบปกติยัง
ใช่มันเมื่อยแล้วปวด
รู้สึกมีอะไรเล่าร้อนในจิตใจป่ะ
ใจมันว่าวว่า
รบบ้า
ว่าว่าบูบูว่าว่า
มันใจมันยังไง มันเหมือนสั่นๆใจไม่ค่อย
สั่นไหมตอนนั้นเวลานี้สั่นไหม
สั่นไหมตอนนี้
ใจมันวูบวูบ
วูบวูบ สั่น
ซ้อน
มันบอกไม่ถูกอ่ะ
เงียบ
บอกไม่ถูก
พ่อบอกไม่ถูก
วูบตั้งแต่เข้ามาหรือเพิ่งจะมากินน้ำมนต์แล้ววูบ
กินน้ำมนต์มันสดหนัก
หนักแล้ว เริ่มอยากจะออกอาการละ อย่างนั้นหรือเปล่า
มันปวดไปหมด นี่ปวดมาก
ตอนนี้ปวดมาก แล้วไปหาหมอพระหมออะไรเขาเขาจิ้มเขาทิ่มอะไรบ้างวะ
อืม หนูเคยไปหาอาจารย์อาจารย์อะไรนะสายพัดสายไหมอ่ะ
อาจารย์ออสหลวงพ่อออสอืมพ่อออส
ให้กินน้ำมนต์มันก็ ไม่มีอะไร
วัดสายไหม
แล้วก็เอารู้สึกจะเอามีดทิ่มหัว
แล้วจิ้มหัวแล้วดิ้นนะมั้ง
เฉยๆ
ไม่ดิ้นไม่มีอะไรเลย
หลวงพ่อออสหลวงพ่อก็ใช้มีดเหมือนกันหลวงพ่อ
ปกติไม่มีปัญหาอะไร
แล้วกลับมามันก็
กลับมาก็เหมือนเดิมเท่าเดิม
เจ็บเหมือนเดิม นอนไม่หลับเหมือนเดิม
แสดงว่ามีผีอะไรอยู่ในตัวละ คราวนี้ผีก็จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรอะไรมั่งมายเปล่า
อืมหนูไม่ทราบค่ะ
บุญใดๆก็มีให้เราทำมาข้าพเจ้าขออุทิศให้กับ ดวงวิญญาณที่มีร่างนี้ ได้รับบุญรับกุศล ได้รับบุญแล้วให้แสดงตัวแสดงตนออกมา เป็นใคร เป็นเทพเป็นเทวดาเป็นผู้ฤาษีอะไรออกมาด้วยเลยพุทธังออกมาธัมมังออกมาสังฆัง อามาเดี๋ยวเดี๋ยวได้อีกนิดหน่อยจะได้นอนได้
มันไม่ให้หนูหลับอ่ะ
ฮะ
เขาไม่ให้หนูหลับ
ทั้งกลางวันกลางคืนฉี่ทั้งคืน
อาก็เธอเอาแต่นอนเนี่ย
นอนก็ไม่ได้
อาอาจารย์
มีลูกคนหนึ่งครับ
มีเด็กด้วยก็อีกส่วนหนึ่ง
เด็กแท้งคนหนึ่ง
แต่ว่าเนี่ยไปลงวิชา
ลง
อาคมมา
ครอบเสียนปู่
อาครูบาอาจารย์ปู่ทั้งหลาย ยกโทษให้เขาก่อน เขาจะได้ถือศีลให้สิบห้าวัน ให้เขาได้หลับได้นอนให้เป็นคนปกติด้วยพุทธังเบาธรรมังเบาสังฆังเบาพุทธังหายธรรมังหายสังฆังหาย อ่า เบาตัวยัง
เบาพอ
เป็นปกติยังลุกขึ้นกระโดดเด้
เบาแล้วพ่อเบา
แอโรบิก
เบาป่ะ
เบาแล้วค่ะเมื่อกี้หนักไปหมดทั้งล่าง
เอาก็ก็เหยียบเอาเด้
ค่ะ
มันไม่จ่ายเขาก็จะไปยอมเหรอวะ
อืมทีนี้วันเสาร์
แล้วก็
เป็นกรรม
มาสื่อพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ค่ะ
เออดีละพรุ่งนี้ก็เอาอาหารมาถวาย ทำบุญให้กับครูบาอาจารย์ด้วย อาหารอะไรก็ได้นิดๆหน่อยๆมานั่นแหละเข้าใจป่ะ
ไปค่ะมาถวายที่นี่ใช่ไหม
มาถวายที่นี่แล้วก็มาลงทะเบียนจะได้ จะได้สื่อไป
ค่ะพ่อ
ลงก็ยังหัว
โล่งค่ะเมื่อกี้มันหนัก เมื่อยปวดร้อนวุบวุบวุบ
ร้อนด้วย
หนักเหมือนใครขี่
อ่าอ่าดีละครูบาอาจารย์เขาเมตตาตามนี้
ค่ะหลวงพ่อ
<laughs> มีสักอีกหรือเปล่า
ไม่เอาแล้ว
เก้ายอดเดี๋ยวเก้าชั้นสิบชั้น
กลัว กลัวแล้วไม่เอาแล้วหลวงพ่อ
ไม่ได้สักแล้วรักษาของเขาไม่ได้เขาเล่นงานเอานี่จะบอกให้พวกผู้หญิงทำซ่าทำเป็นสัก
เพื่อนมันพาไป
เพื่อนพาไป
อ่ะ
ทำอยู่ในวังกันแล้วก็พากันไปทำ
ทำอยู่ในวังเหรอ
ทำงานอยู่ในวังสี่สิบกว่าปีและนี่
สี่สิบกว่าปีอยู่ในวังหลวงพ่อ
หนูปลดหนูปลดมาเมื่อปี
โดนปลดแล้ว
คือขอลาออก หก
อ๋อ
หกสิบเอ็ดลาออกเผาในหลวงเสร็จหนูก็ลาออก
อ๋อพันนี้หลวงเสร็จลาออกเลยทำในวัง
แล้วเธอก็ปวดมาในนั้นสิบปี
หา
ปวดมาในนั้นน่ะ
โกรธอยู่ในนั้นน่ะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรไม่รู้เมื่อเร็วๆนี้ที่
แล้วเวลาเข้าพิธีแล้วมันมีอาการเนาะ
มันก็ขนลุกซู่ซ่า
ฮะ
ขนลุกซูซ่า
ขนลุกขนลุก
ขนลุกทุกครั้งที่เขามีพิธีเธอก็ขนลุกไปกับเขา
ขนลุกที่ไหนมีพิธีหนูก็ลุกขนลุกแต่ไม่มีอะไร
ขนลุกบูบูบ้าบ้า
ใช่จะขนลุกสู้
เธออยู่แผนกไหน
ๆอยู่พิพิธภัณฑ์ที่ว่าเก็บเครื่องของกษัตริย์เก่าๆที่ว่าเสียชีวิตไป
วัดพระแก้วเหรอ
วัดพระแก้ว
เธออยู่วัดพระแก้วเหรอเออ
อยู่
ใช่
เดี๋ยวเรากำลังจะไปทัวร์วัดพระแก้วเว้ย อ๋อจริง
พิพิธภัณฑ์
เธอ
พิพิธภัณฑ์
อยู่ตำแหน่งนั้นน่ะ
ไม่เธอพาทัวร์ได้ป่ะ
ตอนนี้หนูอดมาแล้ว
เข้าใจมีพรรคพวกอยู่ป่ะ
มีพระพวกไหม
มีเพื่อนๆหนูอยู่ที่ประตูเยอะประตูเก็บบัตรอะเยอะ
ประตูเยอะ
ไม่จ่ายเงินแต่ว่าจะบางทีจะไปพาคนไปเดินเวียนเทียนหน่อย
ได้เขามีมีเจ้าหน้าที่เยอะเพื่อนๆหนูตรงนั้น
เหรอบางทีไปทำพิธีให้ประเทศชาติซะหน่อยหนึ่ง
เพื่อนเพื่อนอยู่ตรงนั้น
ค่ะได้หลวงพ่อ
ไม่บอกใครเราก็เดินพาคนที่แบบว่าไปเดิน
ได้
อธิษฐานให้ประเทศชาติมันพ้นจากภัยพิบัติหน่อย
ได้
เหรอ
หนูทำมาสี่สิบปีแล้วที่นี่หนูออกแล้วพอสิ้นเผาในหลวงหนูก็ขอออกเลย
แล้วเธอไม่ไปขอพระแก้วมรกตอ่ะ
อ๋อ
หนูบอกกล่าวทุกอย่างเมื่อเร็วๆที่ว่าเป็นโควิดตายเยอะอ่ะหนูลงปอด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เกือบตายแต่ไม่รอดได้ไง
เธอเหรอ
ใช่นอนโรงพยาบาล
โควิด
เธอเธอ
ใช่
เสพไปกี่เข็ม
สี่เข็ม
โอ้โห
โอ้โหนับไม่ถ้วน
ไอ้นี่เงียบเงียบเดี๋ยวมันก็ติดนรกตกนรกหรอก
คือว่าอย่างนี้
เฉยเฉยมาคุยกับฉัน
บอก
มึงฟังอย่างเดียว
นอนโรงพยาบาลอ่ะประมาณครึ่งเดือน ใส่น้ำกงน้ำเกลือแบบ
เธอเหรอ
ใกล้ตายแล้ววะ
ใกล้ตายเลยเหรอ
มันลงปอด โควิดที่ว่าตายกันตายกันช่วงนั้นอ่ะ
ไม่เธอเธอเธอไปกี่เข็ม
จำไม่ได้หรอกพ่อ
สามสี่ขึ้น ไม่เธอฉีดไปกี่เข็ม
จำไม่ได้แล้วค่ะตอนนั้นช่วงนั้นแบบทั้งถ่ายท้องด้วยทั้งอ้วกทั้งอะไรมันสารพัด
เบอร์เลยเหรอ ไม่ไอ้ที่เธอยื่นแขนให้เขาฉีดเนี่ยกี่ครั้ง โควิดอ่ะเออ
โควิดอ่ะ สาม
เธอไปหาให้เขาไปเข้าแถวจิ้มเนี่ยสามครั้ง
ใช่
แล้วหลังจากนั้นมาเธอก็เดี้ยงเลยใช่ไหม
แย่เลยก็ งงแงงงแงงมาตลอด
เหรอ
มันถ่ายท้องด้วยเกือบตายพ่อแต่ก็ไม่ตายหลวงพ่อแก้วช่วยเพราะ
พระแก้วมรกตช่วย
น้องหนูบนหลวงพ่อแก้วไว้ให้หนูหาย
เธอเหรอ
บนไข่ร้อยวัน
ใครเป็นคนบน
น้องชายไอ้น้องสาวที่อยู่ในวังอ่ะ
ตอนยังอยู่ป่ะ
อยู่ค่ะทำงานด้วยกันหมด
เหรอ
พี่น้องหนูในวังทำงานหมด
เหรอ
รับใช้ท่านอยู่
เอาน้ำมนต์ไปกินไอ้พวกฉีดเนี่ยไม่รอดทุกคนจะบอกให้
ค่ะ ค่ะ
จะกี่ปีเท่านั้นเอง
งองแงงอยู่เรื่อยหนูอ่ะป่วย
น้องเหรอ ตัวเธอป่วย
ตัวหนูป่วยมาตลอด
คนอื่นป่วยป่ะ
ไม่มีใครเป็นมีหนูในบ้านเป็น
เธอคนเดียว
ค่ะ ใช่แล้วน้องสาวหนูก็ไม่ค่อยสบาย
นี่ก็อยู่ในวังกัน
ไม่ได้ทำเขาอยู่บ้านค่ะเป็นแม่บ้าน
อยู่บ้าน
พี่น้องหนูทำอะไรพวก
แล้วไปสักมาด้วยมันเสร็จแน่นอน
เพื่อนพาไปก็อยากทำ
นะ
เพื่อนบอกจะได้หายป่วย มันก็หนักขึ้นเลยทีนี้ไม่ ไม่
เธอหนักขึ้นทุกวันใช่ไหม
ใช่เป็นมาสิบกว่าปีทน
สิบกว่าปี
ใช่หนูทนมากแต่ว่าครั้งนี้ก็ระยะนี้มันหนักขึ้นหนักขึ้นนอนไม่ได้เลย
ตั้งแต่เจอฉันหนักขึ้นหรือว่าไงถือ
มามาเจอมาเจอหลวงพ่อก็เบาเบาแล้วค่ะ
ไม่ตอนที่ก่อนจะเจอ
เบาค่ะ ขา
ก่อนจะเจอหนักก็ป่ะ
โอ้เป็นมาหนักตลอด
หนักอืออย่างนี้เลยเหรอ
ใช่หนักนอนไม่ได้ นอนไม่ได้จริงๆหลวงพ่อแบบทรมานมันร้อนไปทั้งล่าง
เหรอ
บ่าไหล่มันปวดไปหมดหนักไปหมด
เอาไฟเผาเธอเหรอ
เหงื่อแตกเต็มเลยมันหนักแล้วมันร้อนมันเหมือนโดนไฟเผาอ่ะ
เหรอ
หงหัวหนูจะระเบิด
เขาบอกว่าปู่ฤาษีนารอดใช่ไหม
ใช่นารอด
พ่อแก่เหรอ
พ่อแก่นอนละนอนใช่ใช่ใช่
แล้วเธอเคารพเขาป่ะ
ก็หนูก็ ทุกวันนี้หนูก็ไหว้นะ
ไหว้พ่อแก่เหรอ
นึกถึงไหว้พ่อแก่
อ่ะเดี๋ยวไอ้นี่พาไปพาพ่อแก่หน่อยเดี๋ยววะ เขามีต้องมีศาลพ่อแก่อยู่ข้างใน
<laughs> ใช่
อ่ะเดี๋ยว
หนูนับถือท่านอยู่
ไปบวชให้เขาสิบห้าวัน
ได้หลวงพ่อ
ตามนี้
ได้ค่ะ
เบาแล้วไป
ค่ะหลวงพ่อ
ตู
<laughs>
เสร็จแน่
ขอบคุณหลวงพ่อค่ะ
เอาน้ำมนต์ไปกินด้วยเอาไปให้
ค่ะ
คนในบ้านกินด้วย
ได้หลวงพ่อขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวพาไปก่อน
น้องน้องสาวเข้ามาให้
อ่ะ
พ่อตีให้หน่อยมันปวดหัวสมองจะระเบิด
อ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นไร
นี่ก็ต้องแท้งลูกสองคนเนี่ยพ่อ
แทงดูอ๋อก็พรุ่งนี้ก็มาเจรจา
มาเจรจาพรุ่งนี้หนูด้วยใช่ไหมพ่อ
สาธุอ้าวให้ บอกเด็กแล้วให้เด็กเบาก่อน
น้องด้วยอะพี่
อย่าได้ไปขัดขวางอย่าได้ไปทำให้เจ็บป่วยอย่าทำให้ยากจนอย่าทำให้มึนงงให้โล่งให้โปร่งก่อนแล้วจะได้มาเอาบุญเอากุศลกันสาธุไปได้ อ่ะ
ไปข้างล่างไหมเนี่ย
มีอะไรจ๊ะ
ถ้าวางจบ
มาเข้ามาก่อนใครมาก่อน เข้ามาเลย รอเดี๋ยว